เป็ดไม่เล่นกับน้ำ
อืมเป็ดไม่ได้สระน้ำเหรอ
อืม นี่ได้ดีฟ้า
สีอะไรอ่ะ
ฟ้าเลย
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
อืมลูก
อืม แล้วสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรหรอ สีเหลืองอ่ะ
นี่ ที่ร้อง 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 ที่ลงเดินที่ได้
สีอะไรครับน่ะ
ดอกไม้
ดอกไม้สีอะไรลูก ดอกไม้สีอะไรครับ
หอม
อ๋อ เป็ดสีอะไรลูก เป็ดสีอะไรครับ
จะ ตักน้ำเบ็ดชอบ น้ำ
อาบน้ำตรงไหนอะ
อืม
โอเค
น้ำตรงนี้แหละ
โอเค ป๋อมแปมป๋อมแปมป๋อมแปม กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง กาบกาบกาบ
นี่ก็ไปทำอาหารหน่อยที่ก็ล้างมือก่อน หักเลยนั่น หักเลยนั่น
ต่อได้ไหม
อุ้ย
อุ้ยร่วงเลยต่อใหม่ต่อใหม่
วันตายอ่ะ
ต่อใหม่ดิต่อใหม่
วันตาย ให้เป็นบันไดตุ๊กแก ให้ห้า แล้วตรงนี้
สองขวบแปดเดือนเหรอ ก้าตอนเนี้ยสองขวบแปดเดือน
ต่อไม้ด้วยเหรอ
กา กากา เป็ดอาบน้ำในครัว
เออ
ให้เป็นบันได
ไม่เป็นบันไดเหรอ ต่อ
นี่
ขึ้นไปใช่ไหม
อืม โอ้ กากากา
เออ เป็ดอาบน้ำใน
เบ โก
ตากระจ่องแลมอง
เออในกล่อง
น้ำในคลองมีหอยปูปลา เอ้าร้องต่อดิ
เอาให้จบดี
ร้องให้จบดิลูก
นี่อีกข้างไปไหนอ่ะ
สีอะไรครับเอาสีอะไร
อีกข้างไปไหน
นี่เหรอ ใช่ไหม
ไม่เอา
ถอดเลยถอดเลยไม่เอาก็ถอด ไม่เอาก็ถอดสิ อืม
ลูกหนูไหนลูกเป็ดหนูไหนอ่ะ
ลูกเป็ดเหรออยู่ไหนอะลูก
อันนี้แม่เป็ด
อ๋อนี่แม่เหรอเอาลูกเป็ดอยู่ไหนถามป๊าป๊าสิ อันนี้แม่มันเหรอลูก
อันนี้แม่มัน
อ๋อลูกมันหายไปไหนนะ
แม่หาลูกแม่ ลูกสาว
เวลามันหาลูกมันร้องเสียงยังไงลูกเป็ดอะ
กา กลับยังไง
ปู่ซื้อนักเก็ตมาให้อ่ะ ก้าอยากกินนักเก็ตไหม ก้าอยากกินนักเก็ตไหม ทิก้า
เป็ดไม่หาลูก บูกำลังนี่ก่อ
โอเคครับอะไรลูกอะไรฮะอะไรฮะอะไร
น
อะไรอะไร
ไม่หาลูกจัง ไม่หาลูก จะไปตามหาลูกกันจะ
โอเคโอเค
ลูกลูกแกตาย
อืม เสียงอะไร เสียงอะไร
อืม นี่
ไอ้อะไรอะ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวธรรมดา จกแก็บปุยไม่จะเจอปุยอะปุย โลในปุย อีกข้างอีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ
อะไรลูก
อีกข้าง
สีอะไรสีอะไรอยู่ในนั้นมีเปล่า อยู่ในนั้นมีไหมลูก ดูสิ
ไม่
มีไหม
ไม่มีนี่ นี่ ไม่ไม่ดี ที่ตรงนี้นี่
อ๋อติดเลยติดเลยติดเลย
นี่ที่ตรงนี้
ได้ตรงนั้นก็ได้
ที่ตรงนี้
โอเค
ที่ตรงนี้
ติดตรงไหน
ที่ตรงนี้ที่ที่ตรงนี้ตรงนี้บ้า
อ่า
แย่
เจ็บไหม อืมเลโก้มันคมอ่ะมันโดนเหลี่ยมโดนอะไรก็เจ็บ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถูกต้องต้อง ตรงตรงที่โอเค เก่งมากตบมือให้ก้าหน่อยตบมือให้ก้าหน่อยครับ
อีกข้างไปไหนอ่ะ
จะหาเลยสิหาในนั้นเออน่ะหาเอาดิ
นี่ตัวแล้ว
เจอยัง เจอหรือยัง เจอหรือยัง
โดนแล้ว
โอเค
อันนี้ออกก่อน บัวกับมา
โอเคโอเค
กับอีกข้างไปไหน
ดูสิหาดูสิมีไหม
นี่
เออเจอแล้วเก่งมากอืม
ข้างไปไหน นี่
โอเค